Virtual Bank ธนาคารไร้สาขาพี่สุภชัย
ครับ
คือก่อนหน้านี้เลยเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ได้โปรยหัวไว้
ครับ
ก็ตั้งแต่มีข่าวเรื่องของการจะมีการจัดตั้งธนาคารไร้สาขาขึ้นมาแบงก์ชาติจะเป็นผู้กำกับดูแลให้ใบอนุญาต
ครับ
นะฮะก็พูดคุยไปถึงว่าเอ๊ะรอบแรกเนี่ย
อืม
ก็คือล็อตแรก
อ่า
สำหรับประเทศไทยประเดิมเปิดหัวจะให้ทำกี่รายกี่เจ้า
อ่าอ่า
ก็ได้ตัวเลขออกมาว่าเหมาะสมน่าจะไม่เกิน3รายแต่ภายหลังก็ปรากฏว่าจะไม่จำกัดจำนวน
อ่า ครับ ครับ อ่าอ่าใช่ใช่
คือมีกระแสออกมาอย่างนั้นแต่ล่าสุดนี่ยืนยันแล้วใช่ไหม
อ่า ครับ
ว่าที่จะมีการประกาศร่างหลักเกณฑ์ออกมาในอีกไม่กี่วันเนี้ย
อ่าอ่าครับ
จะชัดเจนว่าคือไม่เกิน3ราย
อ่าอ่าเขาใช้ว่าเหมาะสมไม่เกิน3ราย
เหมาะสมไม่เกิน3รายดูรายละเอียดตรงนี้สักหน่อยเป็นอย่างไร
ครับก็มีการเปิดเผยโดยคุณวิภาวินนะครับพรหมบุญนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์สถาบันการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการเปิดเผยว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะมีการพิจารณาคำขออนุญาตโดยคำนึงถึงประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจการเงินของไทยโดยรวมและเสถียรภาพของระบบการเงินโดยมองว่ากรณีที่มีธนาคารพาณิชย์แห่งใหม่ที่Virtual Bank แห่งใหม่เนี่ยมีจำนวนที่เหมาะสมอยู่ประมาณ ไม่เกินนะฮะ3รายด้วยกันประมาณ3รายนะครับและเมื่อรวมกับตัวความเหมาะสมในแง่ของการกระตุ้นการแข่งขันได้เนี่ยผู้ประกอบการ Virtual Bank เนี่ยจะต้องดำเนินการตามธนาคารพาณิชย์ทุกอย่างเช่นจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนฟื้นฟูเพื่อ ฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินนะครับรวมถึงปฏิบัติตามเกณฑ์อื่นๆที่มีความเป็นธรรมด้วย keyword มันอยู่ที่ว่า3ราย ที่แบงก์ชาติส่งสัญญาณออกมานะครับว่าเหมาะสมประมาณสักแค่3รายเท่านั้นเองนะครับ
คือธนาคารไร้สาขาเนี่ย Virtual Bank จะว่าไปก็คือธนาคารพาณิชย์นี่แหละแต่มันมา
ครับอือฮึ
ต้องบอกว่าเป็นการให้บริการในรูปแบบใหม่ก็แล้วกัน
อ่าใช่
ก็คือจะไม่ได้ให้บริการผ่านสาขาแต่จะเป็นการให้บริการผ่านแพลตฟอร์ม
อือฮึ
ดิจิทัล
ครับ
นะแต่ ด้วย ศักดิ์ด้วยฐานะก็คือแบงก์พาณิชย์
อือฮึ อ่า
ฉะนั้นเป็นแบงก์พาณิชย์ก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์
ครับ
ที่แบงก์ชาติกำกับดูแลอยู่ แล้วก็จะต้องมีเรื่องของการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน
อือฮึ
FIDF
อ่า
แล้วก็ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์อื่นๆที่เหมือนกับธนาคารแบบดั้งเดิม
อืม
ก็เพื่อให้มันเกิดความเป็นธรรมไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเอ๊ะถ้าแบงก์แบบใหม่คือ Virtual Bank ไม่ต้องปฏิบัติตามเกณฑ์นั้นเกณฑ์นี้เกณฑ์นู้น
อือฮึ อือฮึอืม
ก็จะมีต้นทุนในการดำเนินกิจการที่น้อยกว่า
อาๆๆใช่
ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ย
ครับ
Virtual Bank ต้องมีต้นทุนที่ต่ำกว่าอยู่แล้ว
อือฮึๆ
แต่ถ้ายิ่งไม่ต้องไป
อืม
นะฮะไม่ต้องมีในเรื่องของการส่งเงินเข้ากองทุนอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะทำให้เกิดข้อได้เปรียบ
อ๋อ
แล้วก็อาจจะทำให้แบงก์แบบดั้งเดิมนั้นเนี่ยถูกแย่งลูกค้าเอาได้ง่ายๆ
อาๆใช่ๆ
ใช่ไหมด้วยอัตราดอกเบี้ยที่มันจูงใจ
อืม
อย่างที่บอกว่า
ครับ
Virtual Bank เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เร้าใจกว่าแบงก์แบบดั้งเดิม
อืมอืม
นั่นเองก็หมายถึงว่าพอร์ตสินเชื่อมันจะเป็นพอร์ตที่มีความเสี่ยงสูงขึ้น
ครับ อืม
แต่ก็มาพร้อมกับผลตอบแทนที่สูงขึ้นก็คืออัตราดอกเบี้ย
อ่าใช่
นะทีนี้มองว่าถ้ามีข้อได้เปรียบในเรื่องของ
ครับ
หลักเกณฑ์แล้ว Virtual Bank ไปลดดอกเบี้ยลง
อือฮึ
ให้มาใกล้เคียงกับ สินเชื่อ
อ่าฮะ
ของแบงก์
ครับ
แบบนี้โอ้โหแบงก์ก็
อือฮึ
ใช่ไหมฮะอาจจะเสียลูกค้าเอาได้
อาๆใช่ๆโอ้
เพราะว่าคนจะไปขอกู้แบงก์แบบดั้งเดิมมันจะยากกว่าการไปขอกู้
อือฮึ
แบงก์สมัยใหม่
อานะครับ
ต้องเรียกว่าแบงก์รูปแบบใหม่แล้วกัน
รูปแบบใหม่นะครับนะฮะครับ
นะ โอเคก็นี่เป็นหนึ่งเรื่องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยแน่นอนฮะมันก็เป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยง
ครับ
เชิงระบบ
อือฮึ
นะฉะนั้นก็ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นะฮะเงื่อนไขเหมือนกับแบงก์พาณิชย์ทั่วไปอันนี้เคร่งครัดนะ
อาเคร่งครัดเคร่งครัดนะครับ
คุณสุจารีมนชนผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกำกับธุรกิจสถาบันการเงิน ของแบงก์ชาตินะครับก็ระบุว่าในวันที่ 19 มีนาคมนี้ แบงก์ชาติจะจัดประชุมชี้แจงให้กับผู้ที่สนใจยื่นคำขออนุญาตดำเนินธุรกิจ Virtual Bank แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในวันที่ 20 มีนาคมถึง 19 กันยายนก็กลมๆประมาณสัก 6 เดือน
ครับ
จะเป็นช่วงที่เปิดรับคำขออนุญาตจากผู้สนใจสมัคร โดยหลังจากปิดรับสมัครแล้วนะครับตั้งแต่ 19 กันยายนไปจนถึงมิถุนายนปี 68 แบงก์ชาติจะพิจารณาเอกสารและข้อมูลเพื่อคัดเลือก ผู้ที่สมควรได้รับอนุญาตให้จัดตั้ง Virtual Bank หลังจากนั้นจะมีการส่งให้ทางกระทรวงการคลังพิจารณารายชื่อตามที่แบงก์ชาติเสนอเอาให้ง่ายก็คือแบงก์ชาติสกรีนก่อนชั้นแรก
อาใช่
แล้วก็ส่งให้คลังเป็นคนเคาะ
ครับ
นะฮะซึ่งก็จะมีการประกาศผลการคัดเลือกในลำดับต่อไป
อืมนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนาปี2018ถึงมิถุนายนปี2019เนี่ยผู้ที่ได้รับอนุญาตนะหลังจากที่แบงก์ชาติสกรีนกลั่นกรองเรียบร้อยส่งให้กระทรวงการคลัง แล้วก็อนุมัติตามระบบแล้วเนี่ยครับผู้ที่ได้รับใบอนุญาต Virtual Bank นะฮะจะมีเวลาในการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆประมาณ1ปีนะฮะก่อนที่จะยื่นขอใบรับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจ Virtual Bank จากกระทรวงการคลังและก็เปิดดำเนินการ Virtual Bank อย่างเป็นทางการโดยเชื่อว่าจะได้เห็น Virtual Bank แห่งแรกในช่วงของเดือนมิถุนายนปี 2569 อย่างแน่นอนนะครับ
ตรงนี้ก็ถือเป็นการเกาะติด
ครับ
ประเด็นเรื่อง Virtual Bank พี่สุประชัย
ครับ
ผมว่ามันก็มีความน่าสนใจในแง่ของการจะเป็น ปัจจัย หรือว่าตัวแปรสำคัญที่ทำให้ประชาชนในระบบ
ครับ
ตลอดจนผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางเนี่ย
อือฮึ
สามารถที่จะเข้าถึงสินเชื่อ
ครับ
ได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
อืม
นะฮะ ถ้ามองในแง่ของที่ว่าเอ๊ะแบบนี้มันก็จะทำให้หนี้ในระบบมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเพิ่มขึ้นแน่นอน
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่มองในมิติทางการเงินเนี่ย
ครับ
การมีหนี้เพิ่มมันไม่ได้หมายถึงว่ามันต้องแย่เสมอไป
อืม อืมอืม
การมีหนี้เพิ่มมันเป็นโอกาสในการที่จะ สร้างความมั่งคั่ง
อ่า
ได้เพิ่มเติม
ครับ
นะฮะความมั่งคั่งอย่างเดียวไม่พอด้วยบางธุรกิจ
อืม
เป็นธุรกิจที่ดีแต่อาจจะจังหวะจะโคน
อืม อืม
มันไม่ดีไม่เหมาะสม
ครับ
นะมีผลได้รับผลกระทบจากประเด็นนั้นประเด็นนี้
ครับ
ซึ่งเป็นปัจจัยที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมแต่บอกว่าเป็นธุรกิจที่ดี
อืม อ่า
ทีนี้ถ้าไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้หรือไม่มีเงินมาช่วยหล่อเลี้ยง ให้มันสามารถอยู่รอดหายใจได้ต่อไป
อืมอืมอืม
มันก็กลายเป็นธุรกิจดีที่ต้อง เสียเปล่าไป
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อย่างน่าเสียดาย
เออเออเออครับ
ถูกไหมฮะมันก็ต้องคิดถึงมุมนี้ด้วย
อืมอืมใช่
นะมันมีทั้งสร้างโอกาสมันมีทั้งหล่อเลี้ยง
อืม
ธุรกิจในส่วนที่มันมีศักยภาพ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
งั้นเอาละฮะการเปิดให้เข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้น
ครับ
ที่หนีไม่พ้นหนี้ในระบบมันเพิ่มขึ้นแน่นอน
อืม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 แต่จะเป็นหนี้ที่มันเป็นหนี้เพื่อ โอกาส
แต่มันก็จะไปปิดกั้นไม่ได้ไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ยังไงมันก็ต้องเป็นหนี้
อ่า
และการจะสร้างความมั่งคั่งได้มันก็ต้องเป็นหนี้
เออใช่มันต้องเป็นหนี้ใช่เออ
ถูกไหม นะฮะ
นะครับ
งั้นก็ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น ช็อตสำคัญที่ต้องเฝ้าจับตามองอย่างใกล้ชิด
อือฮึ
แล้วก็ด้วยนวัตกรรมด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนะ
ครับ
ระบบปัญญาประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะหลักแหลม กว่ามนุษย์นะ
อืม อ่า
งั้นไอการจะไปพิจารณาสินเชื่อที่ว่าเอ๊ะ virtual bank มาจะแบบปล่อยมั่วปล่อยกระจุยกระจายเลยหรือเปล่าเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ผมไม่ใช่หรอกแล้วก็ดูแต่ละเจ้าเนี่ยที่มีข่าวออกมาตามที่เราก็นำเสนอไป
อืม ครับ อือฮึ
นะฮะก็ล้วนแล้วแต่มีสถาบันการเงิน
อือฮึ
ยืนเคียงข้างด้วยกันทั้งสิ้น
อาๆใช่ๆครับ
ถูกไหม อาจจะมีกรณีของ True
อือฮึ
กับ Ant Group
อือฮึ
ของฝั่ง Alibaba
อา
อันนั้นเขาอาจจะไม่ใช่แบงก์โดยตรงใช่ไหม
อะฮะไม่ใช่แบงก์โดยตรง
แต่เขาก็มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับกิจการด้านการเงิน
อืมๆๆๆ
True เองก็มีทีมของตัวเอง
ใช่ๆอาใช่ซึ่งปัจจุบันเขาก็ดำเนินการอยู่นะในระบบนิเวศของทางกลุ่ม
True Money Wallet ใช่ไหม
True กลุ่ม CP ของเขานะครับ
ส่วนขั้วของกรุงไทย Gulf Advance
อือฮึ อืมอันนี้
OR อันนั้นไม่ต้องห่วง
ครับอันนั้นมีทั้งไฟแนนซ์มีทั้งเทคโนโลยีมีทั้งฐานลูกค้า อันนี้ก็ดูเหมือนจะครบ loop นะ
โอ้โห
เห็น loop ชัดเจน
ผมว่าครบ
เออเห็นชัดเจนนะ
คือฝั่ง Gulf เนี่ยก็คือจะ provide ฐานลูกค้า
ครับ อา
ที่เป็นจำพวก อุตสาหกรรม
อาใช่
นะฮะ แล้วก็จะมีครัวเรือนบางส่วน
อ่าใช่แล้วก็
อันนี้ฝั่งของ Gulf นะ
แล้วก็อุตสาหกรรมเขาจะมีซัพพลายเออร์ของเขาไงที่เป็น SME
มีซัพพลายเออร์ด้วย
ที่อยู่ที่ใช้บริการในที่ส่งออเดอร์ให้กับทางโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้ไฟฟ้าในอุตสาหกรรมต่างๆครับ
แล้วก็ ในส่วนของลูกค้าบุคคลธรรมดา
อ่าใช่
ก็พนักงานในอุตสาหกรรมต่างๆไหม
ใช่ใช่ใช่ก็คือเอาง่ายๆคือเอาแค่ว่าฐานลูกค้าของกลุ่มลูกค้าที่ใช้ไฟของเขาเท่าไหร่เหอะ ในนั้นนะ
ก็แทบจะครอบคลุมแล้ว
อ่าใช่
มาผนวกรวมกับฐานลูกค้า AIS อีกประมาณ50ล้าน
อืม
ไปบวกรวมกับฐาน OR
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็น
อือฮึ
SME อะเนาะ
ประมาณนั้นนะก็
อีกประมาณสัก9ล้าน
9 ล้านแล้วก็มี KTB อีกไง KTB ที่ผ่านเบื้องต้นเนี่ยก็ผ่านทางแอปทั้งเป๋าตังเอยกรุงไทยเน็กเอยเนี่ยประมาณสัก40 ล้าน
จาก 3-4 แอปพลิเคชันนี่นะ
ใช่ใช่
40 ล้าน
40 ล้านนะครับ
ก็ดูเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ
อ่า
อีกฟากคือ SCBX กับ Kakao
อันนี้ก็ดูแล้ว SCBX เนี่ยก็จับกับกาเกาเขาเป็น Virtual Bank อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นโอเคละในแง่ของ ประสบการณ์อะไรต่างๆอันนี้ต้องให้เขานะเพราะเขาทำมาก่อน
และคือ SCBX เขามีเทคโนโลยี
ผิดถูกเขาลองมาก่อน อ่า
ที่พร้อมจะเอามาปรับจูนใช้
อ่าใช่ใช่
กับฝั่งของกาเกาอยู่แล้วด้วย
อ่าใช่นะครับ
ฐานลูกค้าก็ใหญ่เพราะอย่าลืมนะ SCBX เนี่ย
ถ่ายลูกค้าก็ใหญ่ อืม
คือหลายคนยังไม่ติดภาพว่าเขาเป็นแบงค์
อืมอืมอืม
ใช่เขาเป็นแบงค์แต่ไม่ใช่แบงค์อย่างเดียว
อ่าใช่
วันนี้เขามี
โอ้
พวกแพลตฟอร์มที่เป็นลักษณะของ Marketplace
อืมอืมอืม
มีแพลตฟอร์มอย่างตัวของ Robinhood เนี่ยที่มันจะเป็นศูนย์กลางในการ
อืมอืมอืม
ผูกฐานข้อมูล
อ่า
โยงใยฐานข้อมูล
ครับ
ไปสู่กันและกันทั้งฝั่งผู้ค้าผู้ซื้อ
อืม
ผู้ให้บริการ
แล้วก็โรบินฮูดจะลืมนะฮะว่าลูกค้าหลักๆก็คือพ่อค้าแม่ขาย ต่างๆนะฮะที่จำหน่ายขายของอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ
ก็ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวเราก็จะได้รีบนำมา รายงานให้ทราบกันต่อไป
ครับ